นั่นคุณสังเกตเอาได้ง่ายๆว่าไอ้คนที่มันฉลาดในวิชาความรู้ มันโกรธง่ายเกลียดง่ายโมโหง่ายอะไรง่าย สู้คนที่เขาอยู่ตามธรรมชาติเดิมเขา พวกเทวดาจึงไหว้แต่ภิกษุที่ไปเรียนพระไตรปิฎก พูดอย่างนี้ครับไม่น่าเชื่อนะ พวกที่เรียนพระไตรปิฎกเนี่ยมันยกหูชูหาง พวกเทวดาไม่ไหว้ เทวดาจะไหว้ ผู้ที่มีความสุจริตบริสุทธิ์ แล้วก็ไม่ต้องรู้พระไตรปิฎกก็ได้ ข้อความในคัมภีร์ก็มีเขียนอย่างนี้แล้วคุณไปคิดดู พอจะเชื่อได้ ผม อายุเท่านี้นะ เห็นพระหลายองค์ พระบ้านนอก ที่มีคนไหว้มีคนนับถือ มากกว่าผม ทั้งที่พระองค์นั้นไม่รู้อะไรนักธรรมก็ไม่เคยเรียน นักธรรมจากชั้นไม่ได้ เป็นพระเถระเป็นพระผู้เฒ่า ที่อยู่อย่างน่าไว้ใจ การเป็นอยู่ของท่านอยู่อย่างน่าไว้ใจน่าเชื่อว่าท่านไม่มีอะไร แล้วท่านมักน้อยสันโดษสุภาพอ่อนโยน แม้กระทั่งเดินมาบิณฑบาต ก็ไม่เดินลอกแรกลอกแรกอย่างพระหนุ่มๆทุกอย่างมันน่าเลื่อมใสหมดคนรักคนติดตามคนเอาใจใส่ ที่มีความขัดข้องเรื่องปัจจัยเรื่องอะไรต่างๆแต่ก็ไม่ต้องการ อย่างผมเป็นมหาปริญญาเป็น ครูเป็นอะไรนี่มันก็ยังไม่มีคน นับถือหรือไว้ใจ มากเท่า ท่านที่ว่า นี่ผมหมายในตอนต้นๆเดี๋ยวที่ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าที่มันสะดุดมากก็คือว่า เมื่อเราเป็นมหาปริญญานี่ เมื่อเขาไม่เป็นอะไรเลยเรามีคน ไว้ใจและนับถือมากกว่า เมื่อเรามีสวนโมกมีอะไรหลายปีแล้ว ก็มีอะไรที่คนชักจะไว้ใจหรือเข้าใจผมและไว้ใจเขาผมและนับถือผมขึ้นมากแล้ว ก็มีเพื่อนที่สนิทกันมากก็เพื่อนอย่างเพื่อนจริงๆนี่คนหนึ่งนะ เขาไป บอกแม่ยายเขา ว่าผมเนี่ยเป็นพระที่ดี ที่ดีที่น่าทำบุญด้วยนะ แล้ววันหนึ่ง ผมก็เผอิญมีโอกาสไปที่บ้านนั้นเพราะเพื่อนผมคนนี้ป่วย ก็ไปเยี่ยมที่กรุงเทพ ก็เลยเป็นเหตุให้ได้พบกับคนแม่ยายกันนะแม่ยายของเพื่อน โอ้แกโอ้ยังหนุ่มนัก แกยังหนุ่มนักยังไม่ไว้ใจ ยังไม่เชื่อยังไม่ไว้ใจยังหนุ่มนัก นั่นแหละคุณดู มากับมนุษย์นะเขาเล็งถึงไอ้ ความบริสุทธิ์และความไว้ใจได้ อย่าไปอวดดีนะที่มีความรู้เป็นมหาปริญญามีปริญญายาวเป็นหางนี่ ไม่ทำกับมนุษย์ชนิดที่เขามีความเคารพนับถือตัวเองได้ เมื่อเขาหาอะไรจะมาติเตียนเราไม่ได้แล้วเขาก็เอามันยังหนุ่มนะ ก็แสดงว่าความหนุ่มนี่มันยังไม่แน่ มันยังเปลี่ยนได้ยังไม่เชื่อยังไม่ไว้ใจ พระหนุ่มๆอย่าเพ้อยกหูชูหาง จะมีความรู้ความสามารถอย่างไรก็อย่าเพ้อยกหูชูหาง ไอ้ความหนุ่มนักนั่นแหละมันจะเล่นงานเอา แล้วมันจะเป็นแบบไอ้ตัวกูไอ้ความรู้ของตัวกูนี่มันหลอนตัวกู เพราะคนที่กำลังหนุ่มกำลังคะนองกำลังเรียนเร็วเรียนพุ่งไปอย่างเร็วมีอะไรรู้ทันใจทันอกเนี่ยนั่นแหละอย่าเข้าใจผิดไปว่ามันลดตัวกูนะ มันเพิ่มไอ้อิทธิเพิ่มแรงงานกำลังงานของตัวกูมากขึ้นมากขึ้น ยิ่งไปแสดงอะไรออกไปบ้างให้เขาพอใจเพิ่มใสระบือรือชาตัวกูมันพุ่งปลุกขึ้นไปไม่ทันรู้สึกเลย เนี่ยสติปัญญาตัวกูชนิดนี้มันจะหลอนตัวกู ให้พุ่งชูดขึ้นไปเลยแล้วมันจะไม่เชื่อฟังใคร มันจะเป็นคนขี้โมโหโทโส กระทั่งมันมีอะไรเร็วๆมันก็ไม่รู้สึกตัว กระทั่งเป็นโรคเส้นประสาทมันก็ไม่รู้ว่าเป็นโรคเส้นประสาทกระทั่งเป็นบ้ามันก็ไม่รู้ว่าเป็นบ้า เนี่ยเรียกว่าตัว สติปัญญาความรู้ของตัวกูมันหลอนตัวกูอย่างสนิทเหลือที่จะสนิท ไม่มีทางให้รู้สึกได้ เราเรียกเป็นภาษาบาลีสั้นๆคำเดียวว่าความประมาท ถ้าคุณไม่รู้จักความประมาทคุณคิดตามนี้ คิดตามที่ผมกำลังว่าเนี่ย ก็จะรู้จักความประมาท